อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะคะทุกๆคน
สวัสดีครับนะนะทุกคนครับ วันนี้จะพามาทำนี่นะครับ แกงหน่อไม้นะครับ แกงแบบทางเหนือเลยนะครับ ทางบ้านผมเลยครับ ที่แพร่เลยนะครับ มาเด้อมาเด้อครับ มาทานแกงหน่อไม้ด้วยกันครับ แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกแล้วก็ใส่เห็ดขอนนะครับ มาครับ มาชมวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบก็มีนี่ครับ หน่อไม้ครับ หน่อใหญ่ๆขาวๆเลยครับ แล้วก็ปลาดุกนะครับ ปลาดุกนี่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หั่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเห็ดขอนนะครับ เห็ดขอนขาว นี่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้าวเบียร์นะครับ มีแบบว่าใส่ข้าวเบียร์แบบอีสานอีสานหน่อยนะครับ ปนๆกันไปนะครับ แล้วก็ชะอมนะครับนะครับ ส่วนเครื่องเทศเครื่องพวกพริกอะไรก็นี่ครับ จะมีพริกสดนะครับ ย่างไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตะไคร้ย่างไฟหั่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกะปิย่างไฟเรียบร้อยนะครับ หอมแดงซอยกระเทียมนะครับ เครื่องไม่เยอะครับ แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเกลือป่น แล้วก็รสดี ผงชูรส น้ำปลาร้านะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนครับ ไปครับเราลงมือตำพริกกันเลยครับ เดี๋ยวผมหน่อไม้นี่ผมจะให้แม่บ้านไปแกะให้นะครับนะครับ จะได้ไวๆกันครับ โอเคครับนะครับนี่ครับหน่อไม้แม่บ้านก็ชำแหละเรียบร้อยครับ หั่นเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาครับ เรามาตำพริกแกงกันเลยครับ โอเคครับนะครับ เรามาเริ่มตำพริกกันเลยครับนะครับขั้นแรกก็ตำพริกสดก่อนเลยนะครับ พริกย่างไฟเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับ ละเอียดแล้วนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ต่อไปก็เป็นตะไคร้กะปิหอมแดงกระเทียมลงทีเดียวเลยครับ สูตรของผมจะใส่กะปิด้วยนะครับ แกงหน่อไม้ตำต่อครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับหยาบๆนะครับต่อไปก็เป็นข้าวเบียร์เลยนะครับ นี่นะครับ ใส่หมดเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะปรุงทีเดียวไปเลยนะครับ ครับข้อแรกครับเกลือป่นนะครับนะครับประมาณหนึ่งช้อนเล็กนะครับ ต่อไปครับผงชูรสนะครับ หนึ่งช้อนเล็กเหมือนกันนะครับนะครับ ต่อไปก็นี่ครับ รสดีนะครับรสดีนี่สองช้อนเล็กนะครับ แล้วก็นี่ครับน้ำปลาร้าสูตรของผมจะใส่น้ำปลาร้า ก่อนเลยนะครับ ใส่กับพริกเลยนะครับโขลกกับพริกไปเลยนะครับนะครับ ประมาณสามช้อนนะครับช้อน แกงนะครับ โอเคครับนะครับเรามาเริ่มตำกันเลยครับ โอเคครับก็ตำพริกได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ เอาไปแกงกันเลยครับเริ่มแกงเลยครับนะครับไปครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเริ่ม ดูน้ำร้อนยังครับนี่ครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ผมก็จะเอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลยนะครับ เริ่มแกงกันเลยนะครับนะครับ นี่ครับพริกที่ ตำไว้ครับ ใส่ไปเลย น้ำแกงนะครับล้างโคก โอเคครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้สักแป๊บนะครับให้น้ำมันเดือดกันครับเดี๋ยวเราเอาปลาดุกใส่ลงไปแล้วก็ เห็ดขอนใส่ตามไปทีหลังนะครับ อีกสัก สองสาม นาทีนะครับ ค่อยมาเปิดฝาหม้อดูกันครับ โอเคครับนะครับ เรามาเปิดฝาหม้อดูเลยครับหนึ่งสองสามฟับครับว้าว เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็เอาปลาดุกใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คนเลยนะครับ ไม่ต้องคนแรงนะครับนะครับ นะครับตามไปด้วยเห็ดขอนนะครับใส่ไปครับ ใช้มือเลยเด้อขออนุญาตเด้อ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยเด้อนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทาน แกงหน่อไม้ ใส่ปลาดุกใส่เห็ดขอนด้วยกันครับแซ่บๆเลยครับ แกงแบบบ้านๆนะครับแบบ อยู่ไร่อยู่นาเลยนะครับนะครับ โอเคครับปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับ เหมือนเดิมครับอีก สองสาม นาทีเดี๋ยวมาเปิดฝาหม้อดูอีกครั้งอีกรอบครับให้เห็ดกับปลาสุกก่อนนะครับ โอเคครับนะครับถึงเวลาครับได้เวลาแล้วครับมาครับมาเปิดฝาหม้อดูกันเลยครับ ฟับว้าวนะครับ สุกแล้วนะครับเห็ดก็สุกหมดแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ชะอมนะครับ ใส่ไปเลยครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยเด้อครับนะครับ ใส่ชะอมไปก็ปิดฝาหม้อแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเรามาเปิดฝาหม้อดูกันเลยครับหนึ่งสองสามฟ้าบนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดแก๊สเลยครับ หอมมากๆเลยนะครับนะครับ ตักใส่ถ้วยเลยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับสีสันหน้าตาน่าทานไหมครับนะครับ ไปครับเราไปขึ้นโต๊ะกันเลยครับ โอเคครับนะครับนี่ครับแกงหน่อไม้ของผมครับแกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกและใส่เห็ดขอนนะครับนะครับ ก็ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะเลยนะครับมาครับมาทานด้วยกันนะครับนะครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ และนี่นะครับนะครับพริกสดย่างไฟนะครับสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดๆนะครับ หอมมากๆเลยนะครับพริกสดย่างไฟอร่อยมากๆเลยนะครับ แกงหน่อไม้แกงแบบบ้านๆนะครับแกงแบบคนเหนือแกงเลยนะครับ แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกใส่เห็ดขอน แซ่บๆเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ครับนะครับผมก็จะขอตัวไปทานก่อนนะครับ ก็ถูกใจคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนครับฝากด้วยเด้อครับ กดกระดิ่งให้กันด้วยเด้อพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อมาทานแกงหน่อไม้แซ่บๆด้วยกันเด้อครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ